3เปลี่ยนวันที่ครับ ปี53นะ เปลี่ยนวันที่เสร็จสามารถกดแท็บได้หรือเอาเมาส์มาคลิกตรงในช่องยอดเงินทำรายการได้เจ้าเขียวจะกระโดดไปงวดที่7ไหม7นะโอเคไป mark ตำแหน่งไว้ให้แล้ว โดยโปรแกรมจะคำนวณให้เลยครับว่า7งวดเนี่ย 5,999 บาทใช่ไหม เท่ากันไหม เท่ากัน ใส่เลย เสร็จแล้วดูตรงนี้นิดนึงนะ สำหรับรายการอะไรที่อยู่ในปี53ที่เราตัดชำระ7งวดเนี่ย เดาที่ว่าคำว่า OGL จะต้อง มีเครื่องหมายถูกหรือไม่มีครับ ไม่มีเอากดออก เสร็จเรียบร้อยก็ลงสมุดให้เรียบร้อยให้เจ้าเขียวหายไป พอเจ้าเขียวหายไปมันบอกเลยว่าตอนนี้จะเตรียมรับชำระ7งวดนะ1 2 3 5 6 7เลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว บันทึกเลยครับ บันทึกแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวลองทำงวดที่8ซึ่งอยู่ในปีบัญชีของเราว่าทำยังไงก็เหมือนเดิมครับ ขั้นตอนที่1ก็เลือกข้อ3เลขที่สัญญาของนายยอดครับดึงขึ้นมา จะเจอสีชมพูเลยไหม7งวดใช่ไหม ผ่านการชำระมาแล้วไง ต่อไปงวดที่8ครับ สมมุติว่านายยอดก็มาจ่ายชำระวันนี้พอดีเลยใช่ไหม เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่15มกราคม54มันก็มา mark ให้สีเขียวก็มา mark ให้งวดที่8ถ้างวดเดียวเท่าไหร่ครับ875ต้องทำทีละงวดทีละงวดนะ857ใส่เลยครับ คำว่าโอน GL จะต้องติ๊ก ถูกด้วยเพราะอยู่ในปีบัญชีของเราเรียบร้อยแล้วปี54ต้องติ๊กถูกด้วย หลังจากติ๊กถูกรายการนี้แล้วรายการต่อไปมันก็จะจำไว้ว่าต้องติ๊ก เสร็จไหมเสร็จกดลงสมุดให้เจ้าเขียวหายไป เสร็จแล้วก็บันทึกครับเราก็ทำอย่างนี้ครับ9 10 11 12ไปเรื่อยๆพอครบ12เมื่อไหร่สัญญานี้เราจะไม่เห็นอีกแล้วมันจะหายไปมันจะทำการปิดบัญชีอัตโนมัตินะครับ ผมบันทึกแล้ว
เดี๋ยวอีกประมาณ บ่าย 2จะเอากล้องนี้ไปข้างหน้านะ
โอเค จบ 22.2 ครับ สุดท้ายครับ 22.3 ครับการยกยอดประเภทหุ้นอันนี้ก็ไม่ยากครับ นายยอดมีหุ้น ประเภทหุ้นสมาชิกคงเหลืออยู่60สรุปณวันไหน ก็คือ31ธันวาคม53ครับ แต่ถ้าเราตั้งเป้าว่าเราทำบัญชีปี54ไอ้พวกนี้ต้องขยับปีทั้งหมดถูกไหม แต่ถ้าตั้งเป้าไว้ปี56ก็คือไม่ได้ทำแล้วล่ะ ลืมหมด นะ โอเค มา กากบาทออกครับ เกี่ยวกับหุ้นเข้ามาที่หน้าจอนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้ามา ปกติหน้าจอนี้ก็มี4ขั้นตอนครับแต่เวลาทำจริงเปลี่ยนวันที่ตรงนี้ครับ เพื่อความชัดเจนเวลาดูรายงานนะวันที่ทำรายงานทำรายการครับ สำหรับยอดยกมาประเภทหุ้นก็คือ1 มกราคม 54เปลี่ยนวันที่ก่อนให้มันอยู่ต้นปีเลย ประเภทการทำรายการเปลี่ยนมาเป็น ยอดยกมา ยอดยกมา รหัสบุคคลก็เหมือนเดิมครับ ดึงขึ้นมาครับเลือกนาย ยอด ด้านล่างและก็จากซ้ายไปขวาติ๊กถูกหลังข้อ1เลือกประเภทหุ้นที่ยกมาครับก็คือหุ้น สมาชิก จำนวนหุ้นที่ยกมาขึ้นมาก่อน1เปลี่ยนจาก1เป็น60 Enter เสร็จไหมเสร็จบันทึกครับ จบเรียบร้อย จบ หมดแล้ว 22.2 ครบถ้วน มีอะไรสอบถามเรื่องกับการยกมาไหมครับมีไหม คิดไม่ออกตอนนี้หัวปวดหมดแล้ว เดี๋ยวนึกออกค่อยถามแล้วกันนะครับ กากบาทออกครับ ต่อไปครับรายงานครับรายงาน ก่อนไปรายงานเหลืออีกหนึ่งเมนูลืมไปครับค่าคงที่สมาชิกลาออกปกติกองทุนของท่านมีสมาชิกลาออกไหมครับ มีแน่นอนเป็นเรื่องปกติ แต่ออกแล้วยอมให้กลับเข้ามาใหม่ไหมครับ ก็มีทั้งไม่ให้เข้าไล่มันไปกับยอมให้เข้าใช่ไหม ก็มีสองอย่างซึ่ง โปรแกรมทำได้คือออกแล้วกลับมาเข้าใหม่ได้ครับ คลิกเข้ามาเลย สมาชิกลาออก ลองทำให้สมมุตินะลองทำให้ตัวเองลาออกซะ จุดๆตรงรหัสบุคคลครับดึงชื่อตัวเองขึ้นมา วันที่ลาออกครับมันก็จะสแตมป์ตามวันที่ของเครื่องใช่ไหมวันนี้ก็วันนี้ครั้งที่มันจะขึ้นมาให้ครับ นะหมายความว่าเข้าแล้วก็ออกอีกเข้าอีกออกอีกอยู่นั่นน่ะได้ครับ พอครบ100 ครั้ง มันจะมีพลุออกมาจากจอ สดุดีให้ บันทึกครับ บันทึกแค่นี้ครับ คนที่ลาออกครับก็ไม่สามารถ ทำอะไรได้ในโปรแกรมธนาคารได้เลยชั่วชีวิตเขา ไม่เชื่อลองมาดูครับกากบาทออกมานะ เข้ามาที่เปิดบัญชีก็ได้ลองดูที่เปิดบัญชีให้กับตัวเองได้ไหม เปิดได้ไหม หายไปเลยสมน้ำหน้า เวลาทำด้วยโปรแกรมเวลาใช้โปรแกรมทำให้เขาลาออกง่ายครับแต่เวลาทำภาคปฏิบัติจริงๆใช่ไหมเวลาคน